สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ พบกันอีกเช่นเคยในช่อง YouTube ของเรา หมอทิพย์ปณิชา วันนี้แม่หมอมาทำ Pick a Deck นะคะเพื่อนๆนะ อี พี นี้นะคะเป็น อี พี ที่สองนะคะ หัวข้อคลิปนี้นะ กรรมจากความรักของเราใกล้ยุติลงแล้วหรือยังนะคะ คลิปนี้นะ ก็จะมีทั้งหมดให้เลือกทั้งหมดสาม deck ด้วยกันนะคะ วันนี้เริ่มจาก deck ที่หนึ่ง deck ที่สองและ deck ที่สาม กติกาเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ เลือก deck ที่ดึงดูดใจเรา deck ที่หนึ่ง deck ที่สอง และ deck ที่สาม เมื่อเพื่อนๆเลือกได้แล้ว แม่หมอขออ่านพลังงานหน้าไพ่ deck ที่หนึ่งเป็นกองการ์ดกองแรก กรรมในเรื่องความรักของเรา ใกล้จะยุติลงแล้วหรือยัง เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่เลือกกองการ์ดกองที่หนึ่ง กรรมจากความรักของคุณใกล้ยุติลงหรือยังนะคะ อี พี ที่สองนะคะ อี พี นี้นะ แม่หมอขออนุญาตนะคะ องค์ครูบาอาจารย์ประจำตัวเพื่อนๆนะ องค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวเพื่อนๆในการเปิดพลังงานหน้าไพ่นะคะ สิ่งใดที่ไม่ดีต่อใจถือว่าฟังสนุกสนุกจากแม่หมอ เพราะเป็นการเปิดพลังงานหน้าไพ่โดยรวม อาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดกับใครเลยก็ได้นะคะเนาะ เพราะเราไม่ได้มาสัมผัสไพ่เองถือว่าแรงอธิษฐานจิตของเราสำคัญนะคะนะ แรงที่มีพลังนะคะนะ ขออนุญาตนะคะ ฟังเพื่อความบันเทิง ฟังเพื่อเป็นไกด์ไลน์ในชีวิตเท่านั้นนะคะเพื่อนๆเนาะ ด้วยแรงจิตอธิษฐานของคุณ กรรมในเรื่องของความรัก ใบแรกได้ห้าถ้วยนะคะเพื่อนๆเนาะ ตามด้วยสามดาบ แล้วก็พลังงานสองถ้วยนะแม่หมอต้องบอกว่าเพื่อนๆนะคะ ที่เลือกกองการ์ดกองที่หนึ่ง กรรมในเรื่องของความรักนะคะหนึ่งเกิดจากการที่เราอาจจะยึดติดสิ่งใดสิ่งหนึ่ง หรือสภาวะที่ดวงชะตาของเราเนี่ย ถ้ามีความรัก มักมีเรื่องของบุคคลที่สามหรือปัญหามือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องในชีวิต หรือตัวตนของเราเองเนี่ยไปมีส่วนเกี่ยวข้องนะเป็นบุคคลที่สามในครอบครัวของเขานะ ซึ่งตรงนี้นะคะแม่หมอคิดว่าเนาะไม่มีใครอยากที่จะเอ่อเจอเหตุการณ์หรืออยู่ในรูปแบบนั้น แต่ด้วยกรรมของเรานะคะ ดวงชะตาของเรา ซึ่งมันอาจจะฝืนได้ยากนะคะ สิ่งเดียวที่จะฝืนได้ก็คือการใช้พลังงานบุญไปแก้กับพลังงานกรรมเท่านั้นนะคะนะ นั่นคือเอ่อเขาเรียกว่า สิ่งที่มันถูกต้องระบบส่งพลังงานมาให้แก่ตัวตนของเราได้มาเกิดได้มาใช้ชีวิตบนโลกใบนี้เสมือนให้เรามาใช้กรรม แล้วแต่ละจุดแต่ละเหตุการณ์ที่เราผ่านนะมันไม่ใช่เหตุบังเอิญนะคะมันเป็นส่วนหนึ่งที่เรียกว่ากรรมเก่าที่เราได้เจอเจอ แล้วก็กรรมใหม่ที่เราจะสร้างนะคะนะสถานการณ์นี้ แม่หมอต้องบอกว่าเพื่อนๆที่เลือกเด็กเนี้ยบางท่านยังอยู่อาการอาลัยอาวรณ์นะทุกข์ใจเจ็บปวดใจในเรื่องของความรักภาพนี้นะคะไพ่สำรับนี้จะเป็นเหมือนชายหนุ่มที่ยืน เอ่อขออภัยนะคะที่นั่งกอดเข่าอยู่ไหมเพื่อนเพราะมันทุกข์เจ็บปวดอาลัยอาวรณ์ในเรื่องความรักนะและโดยเฉพาะนะคะ รักสามเศร้าเราสามคนที่เกิดขึ้นก็เป็นไปได้หรือมีเรื่องใดๆก็แล้วแต่ที่ทำให้คุณกับเขาเนี่ยต้องมีปัญหากันในเรื่องของความรักนะ แต่ว่าถามว่าคุณเป็นคู่กันไหมต้องบอกว่าเป็นคู่กันในระดับหนึ่งนะคะอาจจะเป็นคู่บุญบารมีหรือคู่กรรมที่เขาเรียกว่าเจอกันปุ๊บ spark ปั๊บ เจอกันทั้งที่ยังไม่รู้จักแล้วรู้สึกถูกชะตา ถูกตาต้องใจรักตั้งแต่แรกพบต้องบอกแบบนี้นะคะคู่ของคุณนะที่เจอเจอนะคนคนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกรวมถึงชาวธาตุลมที่โดดเด่นนะคะเมถุนตุลกุมหรืออาจเป็นคนที่เกิดวันอาทิตย์ได้ด้วยนะคะพลังงานชาวธาตุไฟก็ได้นะแม่หมอขอดูซิว่า อ่า กรรมความรักของคุณเนี่ย ขอสรุปพลังงานหน่อยว่าจะยุติลงหรือยังมีเสียงรบกวนนะคะนะเด็กๆวิ่งมาหาแม่หมอนะพร้อมด้วยโทรศัพท์ติดมือมาด้วยนะคะนะ ไพ่ของหนึ่งถ้วย แล้วก็ อัศวินผู้ถือเหรียญ ตามด้วยสองดาบนะคะเพื่อนๆเนาะ พลังงานใต้สำรับยังเป็นเอ่อสิบไม้เท้า เอ่อต้องบอกว่าเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะแล้วก็เลือกเด็กนี้นะ กรรมในเรื่องความรักของคุณเนี่ยนะมันเหมือนถึงจุดที่คุณเนี่ยเดินมาถึงทางสองแพร่ง นะคะสภาวะที่ถ้าเรารักใครแล้วเรายังกอดเก็บความรู้สึก เรารักใครเรายังถือเขาไว้ในมือสภาวะนี้นะคะนะมันเหมือนคนที่แบกรับภาระปัญหาเยอะแบกความทุกข์ไว้มากมายนะแต่ว่ากรรมนั้นใกล้จะหมดแล้วนะคะเพื่อนๆเนาะเขาเรียกว่าคุณเนี่ยได้ถือดาบขึ้นมาละ จะเลือกทางแล้วว่าจะเอายังไงกับชีวิตซ้ายและขวาทั้งที่ดวงตาอาจจะถูกพันผ้าเอาไว้นะคะนะแต่ว่า ความทุกข์ความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นสาเหตุที่ให้เราเนี่ยอยากจะยุติกรรมนะคะนะแม่หมอต้องบอกแบบนี้นะเพื่อนๆที่เลือกกองการ์ดกองนี้กรรมของคุณใกล้จะยุติอยู่ที่การตัดสินใจของคุณนะว่าคุณจะเลือกซ้ายหรือขวา ขอให้เลือกทางที่ดีที่สุดนะคะนะเพื่อให้ชีวิตของเราเนี่ยนะได้รับพลังงานบวกๆนะคะได้ความรักที่ทำให้เราทุกข์ใจเจ็บปวดใจนะคะเนาะให้มันเหือดหายนะจางไปนะคะเลือกให้ถูกต้องเลือกให้ถูกทางอันนี้แม่หมอต้องเป็นกำลังใจเพื่อนๆกรุ๊ปหนึ่งนะคะหมายเลขหนึ่งนี้นะขอเปิดพลังงานเพิ่มนะคะว่าถ้ากรรมของเพื่อนๆนะคะที่เลือกกรุ๊ปนี้ใกล้จะยุติแล้วนะ พลังงานจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์พระพิฆเนศต้องการแนะนำอะไรกับเพื่อนๆนะคะนะ อ่า อินไซต์หมายเลขที่ยี่สิบหก พลังงานนี้บ่งบอกว่าเพื่อนๆนะคะกรุ๊ปที่หนึ่งนะคุณเป็นคนมีองค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ชั้นสูงหรือประเภท มีเซนส์สัมผัสที่ดีมีญาณที่ดีแล้วก็ถ้าประพฤติดีๆนะคะเนาะหรือเจอครูบาอาจารย์ที่เป็นคุรุของเราจริงๆคุณจะสามารถ เปิดตาที่สามได้หรือบางท่านเนี่ยสามารถเปิด และปิดตาที่สามได้ด้วยตนเองนะคะแม่หมอต้องบอกแบบนี้นะขอดูใบต่อไปนะคะคุณได้ไพ่พลังงานของ Delight จิตวิญญาณของคุณนะคะเพื่อนๆที่เลือกกลุ่มนี้จิตวิญญาณของคุณเป็นจิตที่บริสุทธิ์นะ Delight นะคะนะแล้วก็เป็นคนที่ ไม่ค่อยโกรธแค้นใครง่ายๆอะไรก็ได้ง่ายๆนะคะอารมณ์ของคุณนะเหมือนยอมที่จะรับฟังนะแล้วก็จิตที่มันปราศจากความโกรธความเกลียดนะ ถ้าเขาทำไม่ดีกับเราในเรื่องของความรักนะคะฝ่ายตรงข้ามนะสำหรับ เอฟ ซี แม่หมอที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นท่านหญิงหรือท่านชายนะในเรื่องความรักของคุณกรรมของคุณใกล้จะยุติอยู่ที่คุณจะเลือกนะคะนะพลังงานหน้าไพ่บอกแบบนี้นะแล้วก็คุณเองก็เป็นคนที่มีเซนส์ที่ดีสัมผัสที่ดีมีญาณที่ดีนะคะขอให้เจอคู่ครองที่แท้จริง คนรักที่แท้จริงที่เป็นคู่บุญบารมีนะคะนะเสริมบุญไปด้วยกันแล้วก็จะมีความสุขได้ในบั้นปลายชีวิตนะคะวันนี้แม่หมอก็ขอจบคลิปกองการ์ดกองที่หนึ่งแต่เพียงเท่านี้นะคะ กรรมความรักของคุณใกล้ยุติแล้วนะคะเป็นกำลังใจนะคะพบกับ กองการ์ดกองที่สองต่อไปได้เลยค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆที่เลือกเด็กที่สองหรือกองการ์ดกองที่สองนะคะในหัวข้อคลิปนี้กรรมจากความรักของคุณใกล้ยุติลงแล้วหรือยังนะคะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองที่แม่หมอจัดทำขึ้นนะคะเพื่อนๆเนาะ ก็ขออนุญาตนะคะองค์ครูบาอาจารย์ประจำตัวเพื่อนๆนะองค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวเพื่อนๆที่เลือกกองการ์ดกองนี้นะคะในการเปิดพลังงานหน้าไพ่เนาะจิตของเรานะคะเป็นจิตที่แรงกล้านะ เลือกกองใดนะคะ อาอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดก็ได้แต่พลังงานเนี้ยนะคะ เปิดพลังงานกรรมขอให้เกิดขึ้นกับเพื่อนๆที่เลือกกองการ์ดกองนี้นะได้อย่างแม่นยำด้วยเถิดนะคะเพื่อนๆเนาะ ขอบคุณทุกการกดไลค์กด Subscribe นะคะแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่มาดูดวงเป็นการส่วนตัวผ่านช่องทาง Facebook กับแม่หมอด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะคะที่มาดูดวงส่วนตัวแม่หมอตอบเมสเซจกับ ล่าช้านะคะผ่านช่องทาง Facebook by ปณิชาก็ขออภัยด้วยนะคะเนาะพยายามทำให้แล้วก็ดูแลเพื่อนๆนะคะรวมถึงคอมเมนต์แม่หมอเข้าไปดูทุกคอมเมนต์นะคะเพื่อนๆเนาะแต่ก็ถ้ามีเวลาก็จะตอบกลับไปทุกๆท่านนะคะ สี่เหรียญเกิดขึ้นนะคะเพื่อนๆตามด้วยอัศวินถือเหรียญ แล้วก็ ราชาผู้ถือถ้วยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกเด็กนี้ กรรมจากความรักของคุณใกล้ยุติลงแล้วหรือยังนะเพื่อนๆที่เลือกกลุ่มนี้นะคะค่อนข้างที่จะ เป็นคนที่คิดมากแม่หมอต้องบอกแบบนี้นะบางครั้งคลี่น้อยใจเซนซิทีฟนะคะ เจอเหตุการณ์อะไรนิดอะไรหน่อยเนี่ยเรารู้สึกมันอ่อนไหวนะแต่ถ้าเป็นในเรื่องของความรักเนี่ยถ้าใครอยู่ด้วยเนี่ยเราจะเป็นคนที่ค่อนข้างโรแมนติกนะแล้วก็เหมือนคนที่ประณีตนะคะรอบคอบ หรือว่าให้ความสนใจละเอียดรอบคอบแต่บางครั้งฝ่ายตรงข้ามกับเราเนี่ยเขาจะมองจะมองว่าเราเหมือนคนจู้จี้จุกจิกมากไปด้วยความที่เราเอ่อ อาจจะเป็นคนที่ระเบียบประณีตนะและหรือสมมุติถ้าอยู่ด้วยกันเนี่ยจะรักษาเอ่อเรื่องบุคลิกนะคะการพูดหรือว่ารักษาความสะอาดก็เป็นไปได้ประมาณนี้นะคะนะถามว่ากรรมของคุณใกล้ยุติลงแล้วหรือยังเขาบอกว่ายังนะคะเพื่อนๆที่เลือกกรองการ์ดกองนี้เสมือนว่าคุณน่ะยังเป็นคนที่กอดเก็บความรู้สึกณตอนนี้ถ้าคุณมีกรรมในเรื่องของความรักกับใครคิดถึงใครอยู่มีประเด็นกับใครอยู่คุณยังกอดเก็บความรู้สึกนั้นไว้นะเขาเรียกว่าเท้า ก็เหยียบมือก็กอดที่ศีรษะของเขาก็ยังมีเรื่อง เอ่อที่ศีรษะของเราขออภัยนะคะเพื่อนนะก็ยังมีเรื่องของเขาเนี่ยให้วนเวียนตลอดเวลา แล้วก็เหมือนคนที่ มันแสดงออกไม่ได้ คิดถึงก็เก็บนะคะอยากจะพูดอยากจะคุยด้วยก็เก็บความรู้สึก ภายใต้สีหน้าอันนิ่ง ภายใต้บุคลิกที่ดูเรียบเฉยแต่จริงๆแล้วเนี่ย คิดทุกอย่าง นะคะเก็บความรู้สึกเก่งนะคะเพื่อนๆที่เลือกกลุ่มนี้แล้วมันมีอีกใจหนึ่งที่เราเนี่ยอยากรอคอยให้ความรักครั้งนี้ มันเป็นไปได้ด้วยดีหรือถ้ารอคอยใครอยู่ก็อยากให้เขาเนี่ยกลับมาสานสัมพันธ์มาเคลียร์ให้รู้เรื่องประมาณนี้นะถ้าเป็นคนที่มีประเด็นกันนะคะคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่อยู่ ในราศีพฤษภกันมังกรชาวธาตุดินนะคะนะแล้วก็เป็นชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกที่โดดเด่นนะคะเนาะอาจจะเป็นคนที่เกิดวันจันทร์ได้ด้วยนะเพื่อนๆนะคะนะขอดูพลังงานต่อไปนะถ้ากรรมของเรายังไม่ยุตินะคะกรรมในเรื่องความรักของเรายังไม่ยุติเพื่อนๆที่เลือกกลองนี้คุณจะเจอสถานการณ์ใดนะคะ อัศวินถือถ้วยสองดาบนะคะเพื่อนๆเนาะ แล้วก็ The Sun ว้าว ต้องบอกว่า พลังงานใต้สำรับได้ Emperor นะคะเพื่อนๆเนาะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกลุ่มนี้ นะ เอ่อเราจะหลุดห่วงเวรและกรรมหรือยุติกรรมในเรื่องของความรักได้ อยู่ที่ตัวตนของเรานะการรอคอยที่ยาวนานการรอคอยที่เจ็บปวด เราเลือกได้เพื่อนๆนะสองดาบมือซ้ายและขวายกขึ้นมา แล้วก็คิดว่า ถ้าดวงตาของเราเนี่ยมันถูกปิดไว้เหมือนคนที่มืดแปดด้านแต่ถ้าเราเปิดแล้วตัดสินใจเลือกไพ่เดอะซันรออยู่แสงสว่าง ชัยชนะความประสบความสำเร็จต่างๆมันรอเราอยู่เราจะเลือกไหมอันนี้นะคะเนาะเขาบอกมาแบบนั้นนะเดอะซันนะ โอกาสที่คุณจะชนะกรรมและกรรมที่จะยุติลงเนี่ยรออยู่ข้างหน้าอยู่ที่ตัวตนของเราจะตัดสินใจเลือกแบบไหน จะรอหรือจะไปต่อเขาบอกแบบนี้นะคะเพื่อนๆนะ คนที่มีประเด็นกับเราอาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้ ต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างศาสนามีความแตกต่างในเรื่องของภาษาวัฒนธรรมก็ได้แตกต่างในเรื่องของความเป็นอยู่นะคะหรือว่าแตกต่างในเรื่องของอายุมีอายุต่างกันมากก็เป็นไปได้คนคนนี้สามารถทำงานเกี่ยวข้องกับหัวหน้างานรับราชการทหารตำรวจนะคะหรือเอ่องานที่มันต้องควบคุมดูแลผู้อื่นคนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างนิ่ง พูดน้อย ชอบใช้คำสั่งอีโก้เยอะนะคะเพื่อนๆเนาะมาดอาจจะดูเคร่งขรึมเพื่อให้คนเนี่ยเกรงขามเกรงใจเพราะว่าด้วยตำแหน่งหน้าที่ของเขาก็เป็นไปได้นะคะนะขอดูซิว่า เพื่อนๆกลุ่มนี้นะคะไพ่องค์พระพิฆเนศนะจะแนะนำอะไรกับคุณเพิ่มเติมขอพลังงานนะคะเขาจะแนะนำอย่างไรเพิ่มเติมขอข้อความนะคะจากองค์พระพิฆเนศ หมายเลขที่สี่สิบสี่ Blessing คุณกำลังจะได้รับพรจากองค์พระพิฆเนศแล้วเพื่อนๆ ท่านกำลังจะมาโปรยกลีบกุหลาบนะสีชมพูโปรยปลายหรือกลีบดอกบัวแต่เป็นสีชมพูนะแม่หมอมองตามภาพนะคะเพื่อนๆเนาะ เขาจะมาให้พรคนละจงคว้าไว้และให้ยุติกรรมในเรื่องของความรักต่างๆให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะอันนี้แม่หมอเป็นกำลังใจนะขอดูอีกใบหนึ่งนะคะเพื่อนๆว้าว Healings หมายเลขที่สามสิบหก คุณจะชนะกรรมได้แน่นอนแล้วคุณจะถูกเยียวยาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะภาพนี้จะเป็นภาพนกยุงนกยุงจะเป็นตัวแทนความสำเร็จในเรื่องของความรัก เขาจะนำพาไปให้คุณเนี่ยสมหวังในเรื่องของความรักแน่นอนนะคะอันนี้แม่หมอเป็นกำลังใจนะคะสำหรับเพื่อนๆกลุ่มนี้นะขอให้คุณยุติกรรมในเรื่องของความรักได้แล้วก็มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะวันนี้แม่หมอบ๊ายบายนะพบกับเด็กที่สามต่อไปได้เลยค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่เลือกเด็กที่สามกองการ์ดกองที่สามนะคะ ในหัวข้อคลิปนี้ กรรมจากความรักของคุณใกล้ยุติลงแล้วหรือยังนะคะ แม่หมอขออนุญาตองค์ครูบาอาจารย์ประจำตัวเพื่อนๆนะคะนะ องค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวเพื่อนๆที่เลือกเด็กนี้นะคะ ในการเปิดพลังงานหน้าไพ่นะ สิ่งใดที่ไม่ดีต่อใจถือว่าฟังสนุกสนุกจากแม่หมอนะคะ เป็นการเปิดพลังงานหน้าไพ่โดยรวมนะ อาจจะเกิดขึ้นกับเราหรือไม่เกิดกับใครเลยก็ได้เนาะ แม่หมอเป็นสื่อกลางในการอ่านพลังงานหน้าไพ่เนาะ ด้วยแรงจิตอธิษฐานของเรานะคะ ขอให้ดวงชะตาของเราเนี่ยหลุดพ้นพันธนาการกรรมในเรื่องความรักต่างๆนะคะ ใบแรกห้าเหรียญ ตามด้วย หกถ้วย แล้วก็ หกไม้เท้านะคะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกรุ๊ปนี้พลังงานหมายเลขสามนะเขาบอกว่ากรรมในเรื่องของความรักเนี่ยสิ่งที่เพื่อนๆเจอนะคะกรุ๊ปนี้คุณอาจจะถูกทอดทิ้งให้อยู่อย่างเดียวดายนะอยู่สภาวะพ่อเลี้ยงเดี่ยวหรือแม่เลี้ยงเดี่ยวก็ได้นะสภาวะนี้เกิดขึ้นความเศร้าสร้อยเหงาหงอย เดียวดายนะ ต่อสู้เพียงลำพังแม่หมอต้องบอกแบบนี้นะอยู่สภาวะที่มันเหมือนขัดสนทุกสิ่งทุกอย่างขัดสนแรงใจ ขัดสนคนรู้ใจ ขัดสนบางท่านการงานการเงินมันเหมือนขัดสนไปหมดช่วงนี้ว้าเวนะคะนะ แล้วก็สถานการณ์นี้เองกรรมในเรื่องของความรักเนี่ย คนเก่าๆที่คุณมีประเด็นอยู่เนี่ย มีสิทธิ์ที่จะย้อนกลับมาอาจจะเป็นคนที่เคยคบเคยรู้จักเป็นคนในครอบครัวหรือเป็นพ่อหรือแม่ของลูกเราก็ได้แต่มีประเด็นกันนะ ซึ่งมันสร้างบาดแผลสร้างรอยกรรมให้แก่เรานะคนคนนี้อาจจะย้อนกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วคุณกับเขาเนี่ยจะได้มีการคุยการพูดการเจรจากันเกิดขึ้นหรือมีการติดต่อสื่อสารกลับมาอย่างรวดเร็วกระทันหันนะคะนะเกิดขึ้นแน่นอนเพื่อนๆที่เลือกกลุ่มนี้นะแม่หมอขอดูซิว่าแล้ว หัวข้อคลิปนี้นะคะนะกรรมของคุณใกล้ยุติลงหรือยังในเรื่องของความรักขอเปิดพลังงานเพิ่มนะคะเพื่อนๆเนาะ คลิปนี้เป็น อี พี ที่สองนะคะนะแม่หมอเคยจัดทำคลิปกรรมความรักนะ ไปไปหลายเดือนแล้วนะถ้าจำไม่ผิดนะคะเพื่อนๆเนาะแต่ตอนนั้นทำเป็นเหมือนแรนดอมนะคะเพื่อนๆเนาะวันนี้ก็ให้เลือกกองการ์ดนะใบแรกราชาผู้ถือไม้เท้าใบที่สองหกดาบแล้วก็ใบที่สามนี้ ราชาถือดาบนะคะเพื่อนๆเนาะ ตามด้วยใต้สำรับ สามไม้เท้านะคะเพื่อนๆเนาะ เอ่อต้องบอกว่าเพื่อนๆที่เลือกกลุ่มนี้นะคะ กรรมในเรื่องความรักของคุณเนี่ยนะ ถ้าคุณมีประเด็นกัน ด้วยอารมณ์นะคะ ใจร้อน เออหรือว่าเป็นคนที่ไม่ยอมใครอาจจะฝั่งเขาหรือฝั่งเราก็ได้อ่าเป็นคนที่ไม่ค่อยมีเหตุผลแต่นิ่งมากๆนะรอคอยรอคอยว่าเขาจะเข้ามาไหมจะมาพูดมาคุยไหมจะมาเคลียร์ไหมจะเดินทางมาไหมถ้าเป็นคนที่มีประเด็นแม่หมอบอกว่ามาแน่นอนนะคะคลิปนี้นะ แล้วก็คนเนี้ยนะที่มีประเด็นกับเราเนี่ยสามารถเป็นคนต่างถิ่นต่างแดนเป็นคนที่อยู่ห่างไกลกันนะเป็นคนละสถานที่คนละจังหวัดถ้าคุณมีการบล็อกการติดต่อสื่อสารเขายังแอบส่องแอบมองคุณอยู่และเฝ้ารอที่จะมาสานสัมพันธ์กับคุณแน่นอน สำหรับนะคะเพื่อนๆที่เลือกกลุ่มนี้นะ คนคนนี้นะคะอาจจะเป็นชาวธาตุดินนะที่โดดเด่นนะคะพฤษภกันมังกรรวมถึงชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูแล้วก็เป็นชาวธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุมนะรวมถึงคนคนนี้นะ แม่หมอต้องบอกว่าเขาบอกว่าถ้าคุณมีประเด็นมีปัญหาเขาอยู่ณตอนนี้สภาวะ นิ่งเฉยเงียบไม่น่าเป็นไปได้ที่จะมากลับมาติดต่อสื่อสารแต่มันอาจจะมีเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่ที่เขาเนี่ยจะกลับมาติดต่อสื่อสารกับคุณทั้งที่รู้ว่าข้างหน้าเนี่ยมันแสนยากเข็ญบางคู่นะคะต้องเดินข้ามน้ำข้ามทะเลต้องบอกแบบนี้นะคะเพื่อนๆเนาะ บางคู่นะคะนะ การที่จะเดินทางมาหากันได้เนี่ยอุปสรรคมันเยอะนะแต่เขาก็บอกว่าอาสาที่จะเป็นคนพายเรือพาคุณและลูกหรือพาคุณและเด็กนะตามภาพนี้นะคะไปให้ถึงฝั่งฝันต้องบอกแบบนี้นะคะเพื่อนๆเนาะขอดูซิว่าพลังงานจากไพ่พระพิฆเนศเนาะ ต้องการแนะนำอะไรกับเพื่อนๆกลุ่มนี้ นะสำหรับเพื่อนๆกลุ่มนี้แม่หมอคิดว่ากรรมในเรื่องของความรักของคุณเนี่ยใกล้จะยุติแล้วและคนที่มีประเด็นกับคุณเนี่ยเป็นคนเก่าคนเดิมคนที่คุณเคยคบหรือคนที่คุณเคยรักนะคนที่เคยทิ้งคุณไปมีโอกาสที่จะกลับมาและการกลับมาครั้งนี้เขาจะดีขึ้นนะคะเพื่อนๆเนาะขอดูพลังงานจากองค์พระพิฆเนศ หมายเลขที่สี่สิบแปดเขาบอกว่าเพื่อนๆกลุ่มนี้คุณเป็นคนวาจาศักดิ์สิทธิ์พูดสิ่งใดนะคะจะเป็นไปตามสิ่งที่คุณพูดนะอย่าไปด่าอย่าไปแช่งใครเพื่อนๆเนาะบอกว่าให้เขาได้ดีให้เขามีสุขและผลบุญที่เราพูดดีๆก็จะตอบสนองกลับมาถ้าเราได้คู่ไม่ดีก็บอกว่าขอให้เราได้คู่ดีๆเจอคนดีๆนะคะเพื่อนๆเนาะ ตามด้วยไพ่ของเอ่อหมายเลขที่ยี่สิบ protections เขาบอกว่าคุณเป็นคนที่ ขออภัยนะคะเพื่อนๆเนาะ <laughs> มีเด็กๆมารบกวนแม่หมอนะอันนี้คืออุปสรรคอย่างหนึ่งที่เวลาแม่หมออัดคลิปนะคะเพื่อนๆเนาะพอช่วงเช้าแม่หมอจะเปิดร้านตั้งแต่เช้าจนถึงสามทุ่มแล้วกว่าจะนอนกว่าจะเคลียร์นะงานเนี่ยก็คือค่อนข้างดึกแต่ก็ต้องขอบคุณนะคะ เอฟ ซี ที่เข้าใจประเด็นของแม่หมอนะคะที่ต้องดูแลเด็กด้วยเนาะแล้วก็ทำงานหลายๆหน้าที่นะก็ยัง มาดูดวงเป็นการส่วนตัวกับแม่หมอ ซึ่งบางทีแม่หมอดูให้ดึกมากๆ แต่ก็รอ อันนี้แม่หมอขอบคุณมากๆนะคะ น่ารักทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณด้วยใจนะคะเพื่อนๆเนาะ ใบนี้นะคะ พลังงานหมายเลขที่ ยี่สิบ <laughs> เรามาพูดกันต่อนะคะเพื่อนๆเนาะ เขาบอกว่า protection เนี่ย เพื่อนๆที่เลือกกลุ่มนี้ คุณมองทุกอย่างออกด้วย ปัญญา สถานการณ์ต่างๆเนี่ย คุณเทคตัวเองให้อยู่เหนือปัญหาที่เกิดขึ้นได้แล้วเพื่อนๆนะ แม่หมอต้องดีใจด้วยเพื่อนๆที่เลือกกลุ่มนี้ คุณจะหลุด พ้น จากห่วงเวรและกรรมในเรื่องของความรักแล้วนะคะเพื่อนๆเนาะ เสมือนว่าเพื่อนๆที่เลือกกลุ่มนี้นะคะนะ คุณอาจจะเจอปัญหามาหนักๆ มีภูมิคุ้มกันเยอะละ พอภูมิคุ้มกันเราเยอะนะคะ เราก็จะไม่กลัวอะไรทั้งสิ้นแล้วที่จะเกิดต่อจากนี้ไปนะ อยู่เหนือปัญหา อยู่เหนือสถานการณ์ที่มันรุมเร้าในเรื่องของความรักนะคะ แม่หมอต้องดีใจด้วยนะ เพื่อนๆที่เลือกกลุ่มนี้ คุณ จะยุติกรรมในเรื่องของความรักของคุณได้นะ แล้วก็มีโอกาสที่คนเก่าคนเดิมที่มีประเด็นกับคุณเนี่ยจะกลับมาสานสัมพันธ์อีกครั้ง หรือถ้าไม่ใช่ตามที่แม่หมอพูด คุณจะเจอความรักที่เป็น คนที่คุณเคยรู้จักอะนะ อาจจะเป็นเพื่อนกันในสมัยเด็กๆ หรือคนที่เราเคยรู้จักอะแต่ว่าเขาวนกลับมาแล้วก็มาสานสัมพันธ์เป็นรักของคุณก็ได้นะคะเนาะ แม่หมอต้องขอบคุณนะคะสำหรับเพื่อนที่มารับชมรับฟังคลิปของแม่หมอนะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณทุกการกดไลค์กด ซับสไครบ์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องของแม่หมอด้วยนะ จะได้ไม่พลาดรับชมรับฟังคลิปต่างๆที่แม่หมอจัดทำขึ้น รวมถึงพลังงานตัวเลขนะคะ ที่แม่หมอให้ไว้เนาะ ก็มีเข้าบ้างไม่เข้าบ้าง แต่ก็สู้ๆนะคะเนาะ เสี่ยงโชค แต่พองามและให้เกิด เป็นผลประโยชน์กับเราดีที่สุดนะคะเนาะ ไม่สนับสนุน การงมงายในการเสี่ยงโชคนะคะนะ วันนี้แม่หมอก็ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ